Then I lift it. There's no capping. I be spitting this.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Martial Sword นะเป็นเกม MMORPG นะฮะซึ่งเปิดให้โหลดล่วงหน้าแล้วนะครับผมก็ใครที่จะโหลดล่วงหน้านะฮะก็เข้าไปสร้างนะฮะ เข้าไปโหลดได้นะในแอปนะฮะ Google Play Store นั่นเองนะฮะเขาเปิดให้โหลดล่วงหน้าแล้วนะฮะก็เป็นเกมที่ MMORPG ที่โปรโมทมาอย่างยาวนานนะฮะก็ได้ทำการน่าจะเปิด ไม่พรุ่งนี้อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดน่าจะเปิดวันที่ยี่สิบสอง เอ่อไม่ยี่สิบสองยี่สิบสามนะมันมีเวลา cooldown อยู่นะก็มีหลากหลายอาชีพนะให้เลือกเล่นแล้วก็เป็นแนวจีนที่ทุกคนชอบนะก็สกง skill ก็ตามนี้เลยท่าน ภาพก็โอเคนะอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายแต่ก็เป็นเกมแนวทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ใครที่อยากเล่นเกมภาษาไทยนะฮะก็เป็นเกมแนวภาษาไทยแล้วก็ ใครที่ รอพวกแนวภาษาไทยก็จะมีเกมนี้แหละครับที่จะเข้ามาแล้วนะฮะก็เตรียมตัวเล่นก็ได้เลยครับส่วน Jade Dynasty มันก็ <laughs> การต่อสู้ภาพมันสวยจริงนะแต่การต่อสู้มันค่อนข้างที่จะลำบากมันช้านะฮะเกมมันจำเจน่าเบื่อเหมือนมังกรหยด M Fairy Tail ประมาณนั้นเนาะส่วนเกมนี้ก็บู๊ล้างผลาญ MMORPG เลยครับผมเนี่ย นะฮะผม ใครที่จะโหลดนะฮะ ถ้าผมหาลิงก์โหลดไม่ได้ก็พิมพ์ชื่อเกมนะฮะไปโหลดใน Google Play Store เลยตอนนี้เขาเปิดให้โหลดแล้วตั้งแต่เช้านะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็มาทำคลิปบอกเพื่อนๆนะเดี๋ยวเกมมันเปิดจริงเรามาลองเปิดระบบกันว่า มันดีไหมแล้วให้คะแนนกันว่า MMORPG นี้ผ่านหรือเปล่านะ ยังไงก็ ไอเกมที่เปิดหน้าก่อนหน้านี้ก็ก็ผ่านอยู่นะ ที่ว่ามันแจก วี ไอ พี อ่ะนะฮะกระบี่เมคานั่นก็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 ผ่านนะสนุกอยู่นะ แต่ถ้าคนไม่คิดอะไรมากเนาะ ก็เล่นได้แจก วี ไอ พี ได้อะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะข่าวสารเกมอันนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะใครจะโหลดเล่นก็จัดไปเลยนะผมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาบอกข่าวสารดีๆแบบนี้นะฮะกับเกมที่จะเปิดเร็วๆนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ
Yeah, you better listen. I'm bringing heat. You'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blow me that head.